สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามารู้จักหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลก ชื่อว่าทุกอย่างทิ้งมันไปให้หมด หรือภาษาอังกฤษคือ The Life-Changing Magic of Tidying Up เขียนโดย Marie Kondo ผู้เชี่ยวชาญการจัดบ้านจากญี่ปุ่น สาระหลักของหนังสือเล่มนี้คือ จัดบ้านจัดใจ เมื่อใจสงบ ชีวิตเราก็เปลี่ยนไป ตอนที่หนึ่งทำไมต้อง ทิ้ง คนส่วนใหญ่เก็บของที่ไม่ได้ใช้ เพราะกลัวเสียดาย หรือติดกับความทรงจำ แต่ Marie Kondo บอกว่า ของเหล่านี้ทำให้บ้านรกและดึงพลังงานชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว การทิ้งไม่ใช่การลืมอดีต แต่เป็นการเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขตอนนี้ ประโยคสำคัญ สิ่งที่ไม่ทำให้หัวใจเราพองโต จงปล่อยไป ตอนที่สอง หลักคิด KonMari KonMari Method คือวิธีจัดบ้านที่เป็นมากกว่าการเก็บของ มีสองหลักใหญ่ หนึ่ง เก็บเฉพาะสิ่งที่ Spark Joy ทำให้หัวใจพองโต สอง บอกขอบคุณของก่อนทิ้ง เป็นการให้เกียรติสิ่งของ ตอนที่ สาม ขั้นตอนลงมือจัดบ้าน หนึ่ง จัดทีเดียวให้เสร็จ จัดบ้านครั้งใหญ่ จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงได้จริง สอง จัดตามหมวดหมู่ไม่ใช่ตามห้อง ดังนี้ หนึ่ง เสื้อผ้า สอง หนังสือ สาม เอกสาร สี่ ของจิปาถะ ห้า ของที่มีคุณค่าทางจิตใจ สาม ตัดสินใจด้วยคำถามเดียว สิ่งนี้ทำให้ฉันมีความสุขไหม สี่ พับเสื้อผ้าแบบตั้ง ช่วยให้ประหยัดที่และเห็นของทุกชิ้น ห้า จัดกล่อง ใช้กล่องเล็กๆ แยกหมวดในลิ้นชัก ตอนที่ สี่ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น บ้านสะอาดใจสงบเห็นชีวิตชัดขึ้น ลดความเครียด ตัดสินใจง่ายขึ้น มีพลังทำสิ่งใหม่ๆ หลายคนถึงขั้นเปลี่ยนงานเปลี่ยนความสัมพันธ์ Marie Kondo เชื่อว่า เมื่อบ้านสงบใจเราก็สงบ แล้วชีวิตที่เราอยากได้จะค่อยๆ ปรากฏ สรุปแบบเข้าใจง่ายดังนี้ ทิ้งของทิ้งภาระ เก็บเฉพาะสิ่งที่ Spark Joy จัดบ้านจัดใจชีวิตใหม่ หนึ่ง ลองเริ่มจากมุมเล็กๆ ในบ้านวันนี้ สอง คอมเมนต์บอกกันว่าเริ่มจากอะไร ฟังจบแล้วคุณต้องรีบไปจัดบ้านแล้วนะครับ ถ้าชอบแนวนี้ฝากกด Like Subscribe และแชร์ต่อด้วยนะครับ ทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับออเกือบลืมไปนะหน้าช่องทำคลิปยาวไว้ด้วยนะครับ